สรุปผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะเหลียน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ถนนตรังปะเหลียน ตำบลบ้านนา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง มีพื้นที่ให้บริการ 10 ตำบลและ 1 สรช ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบ้านนา ตำบลเกาะสุกร ตำบลสุโซ ตำบลท่าข้าม ตำบลทุ่งยาว ตำบลลิพัง ตำบลแหลมสอม ตำบลปะเหลียน ตำบลบางด้วน และตำบลท่าพญา จัดการเรียนการสอนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันมีจำนวนนักศึกษาจำนวน 737 คน โดยมีนางสาวเรืองวิไลเรืองศรี ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะเหลียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะเหลียน ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ 5 มาตรการ 1. มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 20 ห้อง โดยทุกห้องมีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ 100 มีการจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนดีเด่น มีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคำสั่งและจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น กิจกรรม To be Number One กิจกรรมอาสายุวกาชาด กิจกรรมจิตอาสาลูกเสือพระราชทานในสถานศึกษา เป็นต้น 2. มาตรการด้านค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักศึกษารายบุคคลทุกคนในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โดยครูมีการเยี่ยมบ้านนักศึกษา และจัดทำแบบสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล SDQ เยี่ยมบ้าน มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการตรวจคัดกรองสารเสพติดในปัสสาวะของนักศึกษาทุกภาคเรียน โดยผลการตรวจมีผลเป็นลบทุกคน คือไม่มีการใช้สารเสพติด 3. มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษาได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษาคือโรงพยาบาลปะเหลียน 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มีการรับสมัครสมาชิกในการปฐมนิเทศนักศึกษา และมีการดำเนินกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น เดินรณรงค์การป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดบอร์ดนิทรรศการเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นต้น 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษาได้ประกาศนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายจำนวน 11 หน่วยงานได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอปะเหลียน สาธารณสุขอำเภอปะเหลียน วิทยาลัยการอาชีพปะเหลียน สถานีตำรวจภูธรปะเหลียน โรงพยาบาลปะเหลียน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนา เครือข่ายผู้ปกครองศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะเหลียน โรงเรียนบ้านยวนโปะ โรงเรียนบ้านวังศิลา โรงเรียนบ้านลิพัง และโรงเรียนวัดท่าพญา โดยมีการทำกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น กิจกรรมตรวจสารเสพติดในปัสสาวะนักศึกษา กับศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอปะเหลียน สาธารณสุขอำเภอปะเหลียน โรงพยาบาลอำเภอปะเหลียน สถานีตำรวจภูธรปะเหลียน กิจกรรมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดและอบายมุขกับสถานีตำรวจภูธรปะเหลียนและโรงพยาบาลปะเหลียน กิจกรรมขยายผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสู่โรงเรียนเครือข่าย กับโรงเรียนบ้านยวนโปะ โรงเรียนบ้านวังศิลา โรงเรียนบ้านลิพัง และโรงเรียนวัดท่าพญา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะเหลียน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ